นิยายเสียง เรื่อง ปราถนาอันเจ้าเล่ห์ของราชาปีศาจตอนที่สอง ความสงบกลางความโกลาหล บุคคล ชื่อ สถานที่ เหตุการณ์ในนิยาย เป็นเพียงเรื่องที่สมมุติขึ้นมาเท่านั้น ดวงตาของเอวาเบิกกว้างขึ้น ร่างของเธอกระตุกขึ้นนั่งทันทีพร้อมกับหอบหายใจแรง หยดเหงื่อผุดขึ้นตามหน้าผาก ขณะที่เธอสูดลมหายใจลึก พยายามทำให้หัวใจที่เต้นระรัวสงบลง เธอพยุงตัวลุกจากเตียงและก้าวเข้าไปในห้องน้ำ ยืนอยู่หน้ากระจก เธอเอนตัวไปเหนืออ่างล้างหน้าแล้วตักน้ำเย็นขึ้นมาล้างใบหน้า มือที่ยังคงสั่นเล็กน้อยปัดเส้นผมที่เปียกชื้นออกจากใบหน้าด้านข้าง เธอจ้องมองเงาสะท้อนของตัวเองอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเอียงศีรษะเล็กน้อย ปลายนิ้วไล้ไปตามลำคออย่างครุ่นคิด
แน่นอนว่าเธอจะไม่เจอบาดแผลอะไร มันก็แค่ฝันร้ายเท่านั้น
เอวาคลิกปากอย่างขัดใจและส่ายศีรษะ รู้สึกผิดหวังที่ตัวเองเกือบเชื่อว่าฝันร้ายนั้นเป็นเรื่องจริง เสียงเคาะประตูดังขึ้นกระทันหัน เธอรีบสวมหน้ากากก่อนจะเดินไปเปิดประตู ทันทีที่ประตูเปิดออก เอมิลี่ก็ปรากฏตัวพร้อมรอยยิ้มสดใส มือทั้งสองข้างถือถุงกระดาษที่มีโลโก้ของร้านอาหารชื่อดัง
ยินดีด้วยนะ เจ้าหญิงของฉัน ฉันรู้ว่าเธอต้องทำได้
ให้ตายเถอะ เอม ลดเสียงลงหน่อยสิ เธออยากให้ทุกคนในโรงพยาบาลรู้ตัวตนที่แท้จริงของฉันหรือไง ด้วยปากที่ดังยิ่งกว่าลำโพงของเธอน่ะ
เอวาตำหนิเพื่อนสนิทที่กำลังกอดเธอแน่นจนแทบหายใจไม่ออก
ฉันไม่ได้เสียงดังขนาดนั้นสักหน่อย
เอมิลี่ทำปากยื่นอย่างน้อยใจ ก่อนจะปล่อยเอวาแล้วเดินไปนั่งบนโซฟา
เลิกเวอร์ได้แล้ว เอาละมานี่เลยมอบจุ๊บเล็กๆให้ฉันเป็นคำขอบคุณที่ช่วยปกป้องเธอเมื่อกี้สิ
เอมิลี่นั่งเอนกายบนโซฟาอย่างสบายใจพร้อมกับขยิบตาให้เอวา ซึ่งได้แต่เม้มริมฝีปากและส่ายหัวอย่างระอากับความเวอร์ของเพื่อนสาวที่กำลังเรียกเธอว่าเป็นฝ่ายเวอร์เสียเอง
เธอก็รู้ว่าฉันจัดการพวกเขาเองได้ใช่ไหม
เอวาถามพลางถอดหน้ากากออกก่อนจะนั่งลงข้างๆ
เธอนี่มันตัวทำลายความสนุกจริงๆ
เอมิลี่กลอกตาอย่างโอเวอร์ ก่อนจะหยิบกล่องอาหารออกจากถุงกระดาษแล้วจัดเรียงลงบนโต๊ะกระจกตรงหน้า
ฉันรู้อยู่แล้วว่าเธอต้องหิวหลังจากผ่าตัดเสร็จ แล้วฉันก็รู้ด้วยว่าเธอจะต้องเหนื่อยเกินกว่าจะกินอาหารที่พวกองครักษ์หลวงเอามาให้
เอมิลี่พยักพเยิดไปทางโต๊ะอาหารด้านซ้ายที่เต็มไปด้วยอาหารชั้นเลิศก่อนจะพูดต่อ
ฉันเลยซื้ออาหารกลางวันจากร้านโปรดของเธอมาให้ มาสิ มากินกันเถอะ
เธอเปิดฝากล่องอาหาร กลิ่นหอมหวนของอาหารกระจายไปทั่วห้อง ทำให้เอวาน้ำลายสอ เอมิลี่ถูมือเข้าหากันก่อนจะขยับคิ้วขึ้นลงอย่างทะเล้น แล้วหยิบเกี๊ยวขึ้นมาใส่ปากอย่างเอร็ดอร่อย รอยยิ้มกว้างปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเอวา ขณะที่มองเพื่อนสาวที่กำลังกินเกี๊ยวด้วยท่าทางเหมือนเจ้าหนูแฮมสเตอร์
ดึม เอวา ฉันลืมบอกเธอไปเลย คริสกำลังกลับมาจากควีนทาวน์วันนี้ เป็นครั้งแรกในรอบสี่ปี เรามาจัดปาร์ตี้ต้อนรับเขาคืนนี้ที่อีเดนคลับกันเถอะ
เอมิลี่ สาวปาร์ตี้ตัวยง พูดด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นพร้อมรอยยิ้มกว้างบนใบหน้า เพียงแค่คิดถึงงานปาร์ตี้ก็ทำให้เธอมีความสุขแล้ว เอวาพูดเสียงอู้อี้ ขณะที่กำลังเคี้ยวเกี๊ยวในปาก
โอเค แต่ฉันนึกว่าเขาจะมาที่เซนิสอาทิตย์หน้านะ
ใช่ เขาควรจะมาสัปดาห์หน้า แต่ฉันว่าเขาคงอดใจรอเจอเธอไม่ไหวแล้วล่ะ เขาอยากรีบมาที่นี่ให้เร็วที่สุด เพื่อจะได้ใช้เวลาดีๆ กับรักแท้ของเขาไงล่ะ
เอมิลี่พูดพลางทำมือเป็นรูปหัวใจ แล้วยื่นไปตรงหน้าเอวาพร้อมรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ เอวาปัดมือของเพื่อนออกแล้วว่ากอกตา
เธอก็รู้ว่าฉันไม่ได้ชอบเขาแบบนั้นใช่ไหม เขาเป็นเพื่อนสนิทของฉันเหมือนกับเธอนั่นแหละ แล้วอีกอย่าง ฉันไม่ได้สนใจเรื่องเดทกับผู้ชายตอนนี้ เธอเคยเห็นฉันมองผู้ชายคนไหนนอกจากคนไข้ของฉันไหมล่ะ
งั้นเธอไม่ชอบผู้ชายเหรอ อย่าบอกนะว่าเธออยู่ทีมตรงข้าม
เอมิลี่เบิกตากว้างอย่างเวอร์วัง ก่อนจะกอดอกเหมือนปกป้องตัวเอง เอวาเม้มปากเป็นเส้นตรงพร้อมกับส่งสายตาเขม่นใส่เอมิลี่ แต่เพื่อนตัวดีของเธอกลับทำเมิน พลางกินอาหารของตัวเองอย่างมีความสุข
ยกเว้นเรื่องงานแล้ว ฉันก็ไม่ได้สนใจเรื่องความรักหรือการเดทเลย แล้วเธอล่ะ ทำไมถึงไม่มีแฟนบ้าง
ใครบอกว่าฉันไม่มีแฟน ฉันมีแฟนแล้วนะ แฟนฉันก็คือพระเอกในนิยายที่ฉันอ่านอยู่ตอนนี้ไง
เอมิลี่พูดพลางโบกมืออย่างไม่ใส่ใจ ทว่าเธอกลับเผลอไปชนถุงกระดาษที่ยังไม่ได้เปิดเข้าโดยบังเอิญ ทำให้หนังสือเล่มหนึ่งร่วงลงมาจากถุง เอมิลี่รีบคว้าหนังสือขึ้นมาอย่างลุกลี้ลุกลน แต่เอวาก็เห็นทันเสียก่อน
หนังสืออะไรน่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าไม่มีอะไรหรอก
เอมิลี่ยิ้มแห้งๆ แล้วพยายามกอดหนังสือไว้แน่นขึ้น ซึ่งยิ่งทำให้ดูน่าสงสัยเข้าไปใหญ่ เอวาหรี่ตาลง จ้องหน้าของเอมิลี่อย่างจับผิด จนอีกฝ่ายยอมแพ้และตอบกลับเสียงอ่อย
มันก็แค่ นิยายรักธรรมดาธรรมดา
มันเป็นนิยายติดเรทใช่ไหม
เอวาพูดเสียงเรียบ เพราะเธอรู้จักนิสัยของเพื่อนสาวดีเกินไป
ฮ่าฮ่าฮ่าเธอนี่ฉลาดจริงๆ
เอมิลี่ยิ้มเกรงๆ เพราะนึกย้อนไปถึงตอนที่เธอเคยให้หนังสือแฟนตาซีติดเรทสิบแปดบวก เป็นของขวัญให้เอวา หวังจะช่วยเติมสีสันให้ชีวิตโสดอันแสนจืดชืดของเพื่อน แต่กลับถูกอีกฝ่ายตำหนิในวันรุ่งขึ้น
ยายนี่ต้องเรียนรู้วิธีใช้ชีวิตให้มันสนุกขึ้นบ้างจริงๆ บอกเลยว่าเล่มนี้เป็นนิยายแฟนตาซีติดเรทที่เด็ดที่สุดที่ฉันเคยอ่านมาเลยนะ ฉันอ่านภาคแรกจบไปแล้ว แล้วนี่ก็คือภาคสอง ซึ่งจะวางขายสัปดาห์หน้า แต่ด้วยเส้นสายของฉัน ฉันเลยได้มันมาก่อนวันวางแผง
เอมิลี่พูดด้วยท่าทางภาคภูมิใจ ขณะที่อุ้มหนังสือไว้ในอ้อมแขนราวกับเป็นของล้ำค่า
เรื่องมันก็ประมาณว่า นางเอกตายโดยอุบัติเหตุ แล้ววิญญาณของเธอก็ไปเข้าร่างหญิงสาวแสนสวยในยุควิกตอเรีย ซึ่งไปตกหลุมรักท่านดยุคสุดฮอตที่เป็นแวมไพร์ความรักระหว่างพวกเขานั่นคือที่สุดของที่สุดเลยล่ะ ถ้าฉันหาแฟนในชีวิตจริงที่ perfect เหมือนในนิยายได้ก็คงดีสิ ชายหนุ่มที่ภายนอกเย็นชาแต่ข้างในอ่อนโยน หล่อเหลาแต่ก็อบอุ่น เป็นเหมือนสิงโตที่แข็งแกร่งดุดันภายนอก แต่ที่จริงแล้วเป็น Golden Retriever จอมขี้อ้อน
ใหญ่นี้คงได้ขึ้นคานตลอดชีวิตแน่ๆ เอวาคิดในใจ ขณะฟังเพื่อนสาวเพ้อถึงแฟนหนุ่มในจินตนาการที่ไม่มีอยู่จริง
เอม เธอรู้ไหม ฉันว่ามันถึงเวลาที่เธอควรไปบำบัดแล้วนะ ให้ฉันแนะนำจิตแพทย์ฝีมือดีให้ไหม
เอวาเสนอ ก่อนจะพูดเสริมว่า
จริงๆ ฉันอาจต้องไปด้วย เธอหมกมุ่นกับแวมไพร์กับมนุษย์หมาป่ามากเกินไปจนมันเริ่มส่งผลกระทบกับฉันแล้ว เมื่อคืนฉันยังฝันถึงผู้ชายที่ดูเหมือนแวมไพร์ในนิยายพวกนั้นเลย
เอวาพูดจริงจัง แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาไม่ใช่ความเห็นใจจากเพื่อนสาว แต่เป็นคำถามตื่นเต้นแทน
เขาหล่อไหม
ใคร นักบำบัดที่ฉันแนะนำ หรือผู้ชายในฝันของฉัน
เอวาขมวดคิ้วถาม
แน่นอนว่าต้องเป็นคนหลังสิ
เอมิลี่หัวเราะคิกคักอย่างมีเลสไนเอวาถอนหายใจเฮือกใหญ่ ก่อนจะทำท่าโบกธงขาวยอมแพ้ให้กับความเพ้อฝันของเพื่อน ซึ่งทำให้สาวผมสีน้ำตาลหัวเราะลั่นด้วยความขบขัน
โอเคโอเค ฉันไปก่อนนะ แล้วเจอกันที่ปราสาทตอนหกโมงเย็น
เอมิลี่โบกมือลา ก่อนจะเดินออกจากห้องไปอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นไม่กี่นาที เอวาก็หยิบหน้ากากขึ้นมาสวมก่อนจะเดินไปยังที่จอดรถใต้ดิน โดยมีบอดี้การ์ดของราชวงศ์เดินคุ้มกันอยู่รอบๆ พวกเขากลมกลืนไปกับฝูงชนโดยไม่เป็นที่สะดุดตา เพื่อรักษาความปลอดภัยของเธอ พวกเขาพาเธอขึ้นรถกันกระสุน และเอวาก็นั่งลงที่เบาะหลังอย่างเงียบๆ เมืองเซนิสเริ่มมีชีวิตชีวาในยามเย็น แสงไฟระยิบระยับจากตึกสูงและตึกระฟ้าช่วยแต่งแต้มท้องฟ้าให้สว่างไสว เสียงรถยนต์ที่สัญจรไปมาเติมเต็มเมืองให้เต็มไปด้วยพลังและความมีชีวิตชีวา มุมปากของเอวาเผยรอยยิ้มบางๆ ขณะที่ดวงตาสีม่วงของเธอมองออกไป ยังความโกลาหลอันคึกคักที่กำลังดำเนินอยู่บนท้องถนน ขณะที่รถเคลื่อนตัวไปอย่างช้าๆท่ามกลางการจราจร สายตาของเอวาก็เผลอจับจ้อง ไปยังกลุ่มเด็กนักเรียนหญิงที่กำลังซื้อน้ำแข็งใส อย่างร่าเริงจากแผงลอยริมทางเดิน เสียงหัวเราะของพวกเธอดังก้องไปทั่วอากาศ เธอเห็นชายหนุ่มคนหนึ่งเดินจับมือผู้หญิงข้างกาย พลางอุ้มลูกสาวตัวน้อยไว้บนบ่าอย่างง่ายดาย เป็นภาพของความรักในครอบครัวที่อบอุ่น เงาของเด็กชายที่จุมพิตแก้มเด็กหญิงใต้ต้นซากุระ พร้อมรอยยิ้มเขินอายของทั้งคู่ สะท้อนถึงความไร้เดียงสาและความรักแรกแย้มของวัยเยาว์และคู่รักสูงวัยที่นั่งอยู่บนม้านั่งใต้เสาไฟสลัวสลัวๆอีกฝั่งของถนนดูเหมือน พวกเขากำลังหยอกล้อกันอย่างสนุกสนาน ความสงบสุข พวกเขาช่างโชคดีเหลือเกินที่ได้ใช้ชีวิตเรียบง่าย ปราศจากความซับซ้อน และสามารถพบกับความสงบท่ามกลางความวุ่นวาย เอวาคิดอย่างนั้น ขณะเดียวกัน เธอเองก็หวังว่าตัวเองจะได้สัมผัสชีวิตธรรมดาแบบนั้น ชีวิตที่อบอุ่นและเต็มไปด้วยความรัก มันไม่ใช่ว่าเธอไม่เคยได้รับความรักจากใคร เพราะในความเป็นจริงแล้ว เธอเป็นที่รักและเอ็นดูของทุกคนรอบตัว โดยเฉพาะพระบิดาของเธอ พระองค์ทรงรักและหวงแหนเธอมากเสียจนยอมทำทุกอย่างเพื่อปกป้องเธอ แต่การเป็นเจ้าหญิงรัชทายาทหมายความว่าชีวิตของเธอห่างไกลจากคำว่า ธรรมดา ตั้งแต่เกิดมา เจ้าหญิง เอวาเจลีน ไวโอเลต วิทล็อก ถูกปกป้องจากโลกภายนอก และเพื่อป้องกันเธอจากศัตรู พระราชบิดา ทรงกำหนดข้อจำกัดที่เข้มงวดเกี่ยวกับการเดินทางของเธอ ห้ามเธอก้าวออกจากเขตพระราชวังโดยเด็ดขาด เธอได้รับการศึกษาแบบเรียนที่บ้านภายในกำแพงวัง และมีเพียงเพื่อนสนิทของเธอ เอมิลี่และคริส ที่ได้รับอนุญาตให้มาเยี่ยมทุกวัน เพื่อนำพาความสุขมาสู่โลกใบเล็กของเธอ แต่ถึงอย่างนั้น ความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะได้สำรวจโลกภายนอกก็ไม่เคยจางหายไปจากหัวใจดวงน้อยๆของเธอเลย จนกระทั่ง ด็อกเตอร์มาริส เพื่อนผู้ซื่อสัตย์ของพระราชา มองเห็นพรสวรรค์ของเธอในด้านการแพทย์ เขาจึงอ้อนวอนขอให้พระราชาเอลียาอนุญาตให้ลูกสาวของพระองค์ได้ทำตามความฝัน และหลังจากที่ด็อกเตอร์มาริสให้คำมั่นว่าจะปกป้องชีวิตของเจ้าหญิงด้วยชีวิตของเขาเอง ในที่สุดพระราชาจึงยอมให้เธอทำงานที่โรงพยาบาลได้ แต่ถึงแม้จะได้รับอนุญาตเธอก็ไม่ได้รับอิสระเต็มที่ เพราะเธอไม่ได้รับอนุญาตให้ไปไหนมาไหนโดยไม่มีองครักษ์ติดตาม เอวาหลับตาลงครู่หนึ่ง ก่อนจะปล่อยลมหายใจแผ่วเบาออกมา ทำให้กระจกใกล้ริมฝีปากเธอขึ้นฝ้าบางๆ ถ้าฉันได้ใช้ชีวิตแบบเด็กผู้หญิงธรรมดา แค่วันเดียวก็ยังดี